เอ้าสวัสดีครับ
อะไร
เย้ โอ้ยมันมีเวียกแล้วเนาะ ทำอะไรครับเป่ากล้องบ่ บุ้ยอันนี้กองเดิมหรือกองยันนี่
สองไหม
กองแตง ใหญ่ก็เก่าอีกวะ กองของอีหยังเนี่ยพี่ใหญ่เลยวะ
นี่ก็ เฮ้ยหมุนเท่าไหร่วะ
หมุนทวนเข็มแล้วเนาะ
มั่ว
เอาหมุนทวนเข็ม
ไม่ใช่
โอ้ย อันนั้นหมุนเข่าแต่เคยเป่าถอดกองเป่าไปเยอะ ฮะ
ไม่ได้ถอดนานแล้ว
อย่าว่าเรียนงานยังไม่ได้เป่ากอง
เอาก็จอดตั้งนานเนาะ
อ๋อบ่ลืมลืมมาหมุนไปทางไหนแล้ว โอ้ยเขาก็หมุนทวนเข็มแล้วเนาะหมุนออกเนาะ
ปกติเขาไม่ได้เป่าเองไงเรา
อืม
เราไม่เคยเป่าเองไง เรามี
ใช้คุณสามีเป็นหลักใช่ไหม
เออเรามี เรามีหน้าที่ขับอย่างเดียวนะสิบห้า
<laughs> ไหนยักเที่ยวมั้ยเนี่ย สิมาเที่ยวเองนะ
ว้าว
อะไร ยกหัว อู้
ยกอะไร เป็นไร
ยกหัวอะไรคนไม่ไม่ว่างเลยตอนนี้ โอ้หา
กระจอกว่ะเนาะ
อื่นอื่นตีเลย ไปพี่นัทไปซอยเขายกเลยเจ้า
โอ้ยตัวไผ่ตัวมัน
โอ้ ยหัวใครหัวมันเด้อ อือหว่าแล้วแล้วถ้าอยู่คนเดียวจะเป่ายังไงนี่ อยู่คนเดียวเป่าไงนี่ ไม่เป่า หว่ากำแล้ว ได้สิบห้าเที่ยวเองนะ จะได้น้อยแต่วะ
โอ้มาสิบโมงเนาะสิบโมงเคิงมั้งมาถึงเนี่ย
คนอื่นเขาได้ยักเที่ยวเยอะ
ยี่สิบมั้ง
พี่แม็กได้กี่เที่ยว
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
ฮะ สิบเจ็ด
มั่ว ตัว โอเคมาก่อนแป๊บเดียวนี่
เออ
อะไรวะ ตอนแรกถามมันบอกว่าได้สิบแปด ว่า ไม่ใส่ยังแบ่งเลย
เออฮะ
สิบห้า
สิบห้าเออ
สิบห้า นึกว่าจะมาก่อนตั้งนาน
เออ
อย่างวะ
เอามาก่อนได้หน้าเนาะ
ถามเขาพี่แม็กได้กี่เที่ยว
อืม
สิบแปดเท่าไหร่
อืม
สั่งวะ
โอ้
ตัวกันนี่รีวะ
ถึกต้มแล้ว ลงทีมงานถึกต้มแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ก็บอกเขาไม่มีเยิ้มเลยครับ ดีแต่วะ แข็งกิ๊บ
ต้นหัวนะจ๊ะ
แต่เกียร์นี้เดี๋ยวมันเป็นสนิม ก็เลยชโลมน้ำมันไว้เฉยๆ นิดหน่อย
น้ำมันมันขึ้น
บอกว่าชโลมน้ำมันไว้เดี๋ยวมันเป็นสนิม
อะไรวะ
<laughs> แม่มกองยางไงวะ เคาะเบิ่งมีฝุ่นบ่เนี่ย โอ้ยได้เป่ายักมือแล้วเนี่ยไม่ได้เป่ายักมือแล้วเนี่ย
สามสอง
สามสามวันเลยเหรอ สองวันเหรอ
ข้อนี้ป่ะนี่
ฮะ
ซ้ายอ่ะ
ยังนะ
ซ้ายถึงป่ะนี่
บ่หูว่ะ
อ๋อ
บ่ถึงหรอกมั้ง
อันนี้ใส่นะใส่นะก็
โกโก้
พรุ่งนี้จะตีห้าเด้อพรุ่งนี้
ฮะ
พรุ่งนี้ตีห้า
ตื่นตอนไหนใส่ตอนนั้นใช่ไหม แล้วแต่คนแม่โก้จะตื่นแล้วแต่
ทำแมคโคร ทำแมคโครมาตึงกับบุ๊กแมคโครแล้วมาตักให้ ไม่ได้ดอกเด้อ
แม่ แม่โก้ตื่นตอนไหนก็ย่ำนั่นแล้ว
เอาให้เสร็จเลยพรุ่งนี้เราจะได้กลับไง
เหลือเหลืออีกเที่ยวเขาว่าเหลืออีกเที่ยว
โอ้โหไม่ได้ถาม
ฮะ
ไม่ได้ถาม
เสร็จแล้วบอกแปลงนั่น เสร็จแล้ว กองน้อยว่าค่อยมีฝุ่นหรอกวะดีแล้วมันมีกองน้อยแต่กองนี้ใหญ่มันเก็บฝุ่นได้ดีอยู่
เออบ่มีเลย
กองน้อยโดนๆก็เป่าเทียเด้อ
ไม่ต้องเป่าแล้วนี่
ฮะ
ใส่ขึ้น
โว้ยถอดออกก็เอาไปเป่าโลด
เดี๋ยวเวลาเวลา
บุญ
ตายมันถึงไหมวะ
อันนี้จะเป็นจะสวยที่สุดในทีมงานเราแล้วนะครับ รองลงมาก็เป็นอ่า แม็กซอยอ <laughs> สวยรองลงมา อีแม็กสวยรองลงมาแล้วเหรอ <laughs> เอออะไรวะ อันนี้จริงไม่ใช่คนอย่างนั้นเนอะอื่นกรีดกราดเนอะ หรอ
จะเลิก
นอนนี่เนอะห้ามไปไหน
จะเลิกเชื่อใจแล้ว
<laughs> ชอบโกหกเนาะ
เออ
ไหนว่ายกหัวคนเดียวไม่ได้ตู่ อืมหนักอะไรตู่ นี่ก็คำแล้วโอ้ยดินจะมืดแล้วตัวนี้ ดินใกล้หมดแล้ว มื้ออื่นก็มืดล่ะ ดิน
จะได้กลับบ้านไหม
เออพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ย้าย
ลาวันเดียว
แป๊บเดียว โอ้ สุดยอดนี่เลยวะ อาร์ตเสร็จอยู่มัดมือเลยวะอาจารย์ก่อย เป็นตาสะออนเอา
ถ้าพี่เป่าจะให้พี่เป่าให้ด้วยนะ
โอ้ เหลี่ยมมาบมาบเลยวะ
รถคนรอสินะ
อย่างนะ
รถคนรอ
รถเขารอโอ้ หาอยู่ไสไหนเราเนี่ย ครับ เซ็ตนอกเซ็ตในอยู่เลย อะอะไรครับเก็บไว้บ่ เออสะอาดแท้วะ สุดยอดครับพี่น้อง โซล่าคักๆเลยวะสิ
ตัวหน้าผสมแบบ
เอาคือต้องผสมแฟบวะ
เขาต้องเขาต้องล้างน้ำไง
เอาไปต้องล้างน้ำบ่
ไอ้หมายถึงว่าเขาต้องมาล้างน้ำแป๊บนะ
อ๋อเขาสีดออกเลยแม่นวะ
เนี่ย
แม่นติวะ
เขาล้างน้ำมันก็ออกไง
มันจะบ่มันเลยแม่นวะ
บ่
อันนี้สาระ
สาระเอาดิ
คันสีดน้ำนี่บ่บ่มีหมูขาบน้ำมันเลยวะติ
เอานี่
คือดีเลยวะ
อันนี้สาระดิบ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่ เออ
มีกับมีหน่อยมีบ่บ่หลาย
เอาไปต้องมามาล้างน้ำแฟบที่หลัง
งาน
เออ โอ้แจ๋วพี่น้อง ฮะ หาฟืนฝุ่นเด้เสาเฉียงเขา ฝุ่น ฟืนเขา เอาไป มีแต่คนขยันครับวันนี้เจะเซ็กนอนนี่อยู่ โอ้บอกเลยไม่ได้ซื้ออะไรมาให้นะว่าแต่กลับบ้านแล้วปกติ ไม่เคยอยู่ถึงขนาดนี้หรอกว่าอายุทำไมวันนี้ไม่ค่อยหนาว <laughs> ฮะ โอ้ฮะ เอ้ก็บอกแซกมันอยู่โดนอย่างว่าปกตินี่หาโมงมันกลับแล้ว เอาไปสำนีแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ